บางครั้งความยากจนก็ไม่ใช่เพราะโชคชะตาลิขิตเสมอไป โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ให้ชีวิต ที่อาจเกิดจากการดำเนินวิถีการทำเกษตรที่เข้าใจผิดไปเท่านั้นเอง เชิญติดตามรับชมและรับฟังได้ในรายการ ทอชทีวี ดินเปลี่ยนชีวิต ตอนลุงวิเชียรนักสู้ทะเลทรายสนับสนุนโดยบริษัททอชคบเพลิง เราเชื่อว่าดินที่ดีมีไส้เดือนคือปุ๋ยที่ดี บริษัททอชคนทำนา เราปลูกข้าวด้วยดินที่ดีเพื่อให้เป็นอาหาร บริษัททอชคนเลี้ยงวัว เราเลี้ยงวัวอินทรีย์ด้วยหญ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกๆชีวิต เมื่อลุงวิเชียรได้ตัดสินใจหวนกลับคืนถิ่นฐานบ้านเกิด หวนคืนผืนแผ่นดินที่เขาเคยเหยียบย่ำมาตั้งแต่เกิดจนโต ชีวิตของเขาก็ถูกเปลี่ยนจากอาชีพก่อสร้างมาเป็นอาชีพเกษตรกรผู้ให้ชีวิตอย่างเต็มตัว บนแนวทางเกษตรดินดีอัมพฤกษ์กลายเป็นโรคแห่งความจำของลุงวิเชียรและครอบครัวไปเสียแล้ว คู่ชีวิตชราเริ่มนับหนึ่งอีกครั้ง กับความฝันที่ยังคงล่องลอยอยู่เหนือผืนนาอันแห้งแล้ง กระทั่งการค้นพบแนวทางเกษตรดินดี ได้เข้ามาพลิกฟื้นทุกชีวิตที่ดำรงอยู่บนผืนดินแห่งนี้
ดินเรามันก็ไม่ดี แต่ก่อนเป็นดินแข็งดินก้ามเขาเรียกดินก้ามปูดินดานน่ะ ก็มาทำเกษตรดินดีแบบอาจารย์ประเสริฐว่านะผมฟังวิทยุใช่ไหมออกรายการวิทยุ เอ๊ะมันจะไม่ดีเลยก็ลองมาทำดู ผักหวานเลยเป็นต้นน่ะ ทุกวันเนี่ย ได้เก็บผักหวานขายทุกวันเนี่ย เพราะทำเกษตรดินดี แต่ก่อนสองสามปีก่อนเราทำกับนา เพราะว่านาปังมันไม่มี มันไม่มีชลประทานผ่าน มันก็เลยไม่ได้ทำก็มาทำนาปี ก็ทำเป็นเกษตรดินดีอะนาข้าว ได้ข้าวขายทุกปี เอ้ย มาทำผักหวาน ก็ต้องเอาเกษตรดินดีแบบเดียวกันกับทำนา มันเลยได้ผล
อย่างนี้เราก็พอใจเนาะภูมิใจ ดีใจมากเลย มาทำนานี่ แต่ก่อนทำนานี่ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะใส่เคมีนานาสองทุ่งนี้ไม่ได้เกี่ยวเลย มันไงทวนทวนเลย ทีนี้พอได้ข่าวพ่อเขาฟังวิทยุเอาเอาลองเอามาใส่ดูที่พ่อ เอามาสักตันหนึ่งก็บอกพ่ออย่างนี้แต่ก่อนไปซื้อมาตัน อันมันสามร้อยแปดสิบนะ ปีแรกๆนะเอามาใส่นานาทุ่งนั้นเจ็ดไร่ก็ใส่ไปทุ่งนี้ก็ใส่ มันเคยเกี่ยวนะไงนี่ไม่ไม่ง่ายเลย ข้าวดีไปหมดเลยอุ้ย
พวกยาเคมีก็ไม่ต้อง หอยเชอรี่ก็ตายหมด แปลก นาผมแต่ก่อนเนี่ย มันติดลำห้วย หอยเชอรี่กินข้าวหมดเลย พอ ทำเกษตรดินดีขึ้นมาเนี่ยตามอาจารย์ประเสริฐบอกเนี่ย จะไม่มีหอยเชอรี่กินข้าวแม้แต่ต้นเดียวเลย แล้วล้มก็ไม่ล้มแข็ง ข้าวก็เป็นเม็ดเต่งดี ถอกออกมาเนี่ยออกรวงมาพร้อมกันพึบเลย
การต่อสู้ชีวิตอันยาวนานของคู่ชราแห่งดินแดนเสียงแคนดอกคูณผ่านการเรียนผิดเรียนถูกมาเกือบครึ่งชีวิตกระทั่งความงอกงามของต้นผักหวานและผลิตผลพืชพันธุ์บนท้องนาสวนผสมแห่งนี้กำลังแต่งแต้มความฝันให้กับบั้นปลายชีวิตของทั้งคู่ ท้ายที่สุดแล้วความยากจนของเกษตรกรไทยไม่ใช่เพราะโชคชะตาลิขิตเสมอไปลุงวิเชียรได้พิสูจน์แล้วว่าโชคชะตาไม่ได้ลิขิตให้เขาจนแต่เป็นเพราะความเชื่อที่ผิดมานานนมต่างหากที่นำพาให้เขาตกอยู่ในวัฏจักรหนี้สินไร้แสงส่องทางด้วยการหย่าร้างกับธรรมชาตินั่นเอง การเลือกจะเดินจากถิ่นฐานบ้านเกิดอันแห้งแล้งเพื่อดันด้นทำงานต่างแดนไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด เพราะผืนดินถิ่นฐานไม่เคยทอดทิ้งใครให้อดตายหากทุกคนเลือกจะอยู่กับมันด้วยความขยันและเข้าใจสัจธรรมของธรรมชาติเข้าใจวิถีทางการทำเกษตรด้วยแนวทางของเกษตรดินดี ฐานัท มูลทองสง รายงาน
แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยนความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอ
เป้าหมายของฉันในวันนี้ คือการปลดความทุกข์ใจ ของเกษตรกรไทย ให้หมดไปจากผืนแผ่นดินนี้ ความเจ็บช้ำ คราบน้ำตา ฉันเคยเป็นมาก่อน ส่งมือมาให้ฉัน เรา จะเดินไปด้วยกัน
กะว่า ถ้าตัวเองเดินไม่ได้อายุก็หกสิบปีแล้วถ้าเดินไม่ได้เลยเนี่ย มันจะเป็นเงินเป็นทองให้เราเหมือนเขา เราเก็บไม่ได้เราเดินไม่ได้จ้างคนมาเก็บก็ได้ กิโลละห้าบาทมามาเก็บกิโลละสิบบาทมาเก็บให้
แต่ก่อนทำนานี่ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะใส่เคมีนานาสองทุ่งนี่ไม่ได้เกี่ยวเลย มันไงทวนทวนเลยทีนี้พอได้ข่าวพ่อเขาฟังวิทยุเอาเอาลองเอามาใส่ดูที่พ่อเอามาสักตันหนึ่งเอามาใส่ นานาทุ่งนั้นเจ็ดไร่ก็ใส่ไปทุ่งนี้ก็ใส่ มันเคยเกี่ยวนะง่ายไม่ไม่ง่ายเลยข้าวดีไปหมดเลยอุ้ย
พันธกิจของฉัน ก็คือนำความทุกข์ของเธอ ออกจากใจ เผาด้วยไฟที่ลุกโชน แม้น้ำตารินไหล ความตั้งใจไม่เคยแปรเปลี่ยน ความสุขของฉันนั่นก็คือชีวิตที่สุขของเธอนับเวลาจากนี้ จะพลีกายใจและวิญญาณให้กับเธอเป็น
ลมมา แต่ข้าวไม่ล้ม อวบ มันไม่ได้มีแต่ข้าวนะ ล้วน ยืนกลางนานตอมไม่ครึ่งแข้ง เพียไม่มี อยากรู้จริงๆเหรอว่าเพราะอะไร
ดินที่ดี ให้ธาตุอาหาร ให้ความชุ่มชื้น ให้ไส้เดือน ให้ปลา ให้สิ่งมีชีวิต ดินที่ดี ให้ความอุดมสมบูรณ์ ให้ผลผลิต ให้ความมั่นคง ให้ศักดิ์ศรี
อยากได้นี่มากใช่ไหม
ให้อิสรภาพ ให้ชีวิต ให้ความเป็นไทย กลับคืนมา ดินที่ดี ทอช
ทอช
ไส้เดือนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มาดูกัน ไส้เดือนมีสองเพศในตัวเดียวกัน มันจึงแพร่พันธุ์ได้เร็ว แค่สองสัปดาห์ ไส้เดือนก็จะเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย ไส้เดือนกินดินเป็นอาหาร กินมากถ่ายมาก มูลไส้เดือนเต็มไปด้วยธาตุอาหาร และการชอนชัยแต่ละครั้ง ก็ยังทำให้ดินโปร่ง ร่วนซุย ชุ่มชื้นอยู่เสมอ พืชพันธุ์ของเกษตรกรก็เจริญเติบโตอย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าดินที่เป็นอาหารของไส้เดือนโดนสารเคมีล่ะ ดินก็เสีย ไส้เดือนก็จะหนีไปจำศีลอยู่ใต้ดินลึกๆ จนกว่าดินจะดี ถึงจะกลับมาอีกครั้ง หยุดสารเคมี เรียกไส้เดือนกลับมาทำให้ดินดีอีกครั้ง เชื่อ พลังของดินที่ดี ทอช
คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ที่ที่มีแหล่งน้ำ ปลูกข้าวได้ทั้งปี ที่ที่ดินดี มีธาตุอาหาร มีชีวิต ชีวิตของพ่อ ของแม่ ของปู่ ของย่า ของบรรพบุรุษ ที่ที่มีประวัติศาสตร์ ที่ที่ทำให้คุณมีที่ยืน และสามารถตะโกนบอกผู้อื่นได้ว่า ที่นี่ คือแผ่นดินไทย คุณคิดว่าที่ผืนนี้ราคาเท่าไหร่ ทอช